ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี Dj KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับดีเจได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B-Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือหนึ่งมือสองของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อย ไปจนถึงประมาณ สองพัน ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า โอเคมาลุยกันดีกว่าทุกคนรอบนี้จะได้เล่นสายอะไรกันนะ อยากเล่นสายตีเร็วๆพวกนี้นะ ซึ่งมันก็จะต้องไม่แบนพวก Base Attack แล้วก็พวก พวกตีโล่ตีวูดอะไรพวกนี้ผมถึงจะสามารถเล่นสายพวกนั้นได้นะ มา มาลุ้นกันว่ามันจะแบน skill pool อันไหนบ้างนะ skill pool โอเค pool แบน base attack แบน cri แบน poison แล้วก็แบน freeze อืมฮึเอ่อมี dodge แล้วก็มี base attack แล้วก็ตรงนี้จะมี เอช พี กับแบน heal จริงๆผมเล่นสองตัวนี้ได้ ก็เดี๋ยวผมเล่นอัศวินโต๊ะกลมเอาเป็นสายเลือดแล้วกัน เอาเป็นสายโล่นะฮะ ทุกครั้งที่เล่นก็จะ automatic เอ่อ scary สอง player life เพื่อที่จะได้เงินมาร้อยยี่ อันนี้คือโจมตีเลือดอีกฝั่งหนึ่งเหรอวะเนี่ย จริงๆมันดีนะเนี่ย อ่า เอาเจ้านี่แล้วกัน อยากจะรู้ผลลัพธ์มันด้วยนะ แล้วก็ไอ้นี่ฮิลจาก เอช พี ที่สูญเสียไป อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ Scarific อ่า Pendant เมื่อเริ่มต้นรอบก็จะโจมตีเลือดสอง player เพื่อที่จะได้เงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันนะ น่าจะเป็นการโจมตีเลือดโดยตรงพวกนี้ป่ะ อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวของที่ผมอยากได้ก็คือเจ้า Recovery เอช พี ตรงนี้นะ ตอนนี้ก็ผ่านไปก่อนเพื่อที่จะเอาดอกเบี้ยนะ ก็ขอให้เพื่อนๆไม่เล่นสายโล่ก็แล้วกัน โอเค ทุกคนพยายามเก็บเงินกันหมดเลยว่ะ น่าจะเป็นสายที่ว่ารู้กันอยู่นะ โล่ผมมาประมาณนึงแต่ว่ารู้สึกเหมือนกับน่าจะไม่รอดนะ เพราะว่าคุณพี่คนนี้น่าจะเอาของเต็มที่เลย ใช่ไหมอ่าเนี่ยซื้อเต็มที่เลยเอเวนเอ้ย damage ผมไม่มีเอาชนะเฉยไอ้เหี้ยม โอเค ไอ้นี่คือฟลุกนะฮะ แล้วก็ผมเสียเลือดสอง เพื่อที่จะเอาเงินร้อยยี่ไอ้เหี้ยม เอาละไอ้เวนเอ้ย คือผมจะต้องเสียเลือดผมเองสองเพื่อที่เพื่อที่จะได้เงินผมนึกว่า เลือดคนอื่นสวยละสวยละ เอา random ครับผม แล้วก็ทุกครั้งที่มีการ heal ก็จะเปลี่ยนเป็นโล่เอามา ไอ้เหี้ยมสวยแล้ว นั่นหมายถึง ไอ้ไอ้ห่าเนย คือต่อให้ผมชนะเลือดผมก็จะลดแล้วยิ่งถ้าผมแพ้เลือดก็จะยิ่งลดหนักกว่าเดิมอีก เอาละ เอาแล้วว่ะ น่าจะยากแล้วนะอย่างนี้ ไอเทมชิ้นนี้เป็นไอเทมที่ว่าไม่สมควรจะหยิบช่วงต้นเกมถ้าคุณไม่มั่นใจใน damage จริงๆพวกนี้นะ แย่ละ ไอ้นี่โล่ผมก็จะมีประมาณนึงนะ ชนะเฉยไอ้เหี้ยมือ ถึงผมจะได้เนี่ยผมจะชนะเขาได้แล้วเลือดผมก็จะลดลงไปเรื่อยๆอ่ะเหลือยี่สิบหกแล้วไอ้วีเนยเอาละเอาละมามามา ทุกครั้งที่มีสปิริตอยู่บนสนามก็จะได้โล่ทีละห้าทุกๆหนึ่งวิเอามา ผมจะต้องเล่นสายโล่นะแล้วก็ random ครับผม แล้วก็เอาเจ้านี่มา มีโล่ก็เปลี่ยนเป็น Rex ไม่จำเป็นสำหรับผมนะ ผมไม่ต้องการ damage เอา random ครับผม แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอา healing ก็แล้วกัน คุณพี่คนนี้น่าจะเล่นสายเวท ผมมีสปิริตตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะ ผมจะไม่เล่นสาย Rex เพราะว่า มันไม่มี damage อยู่แล้วตัวละครตัวนี้นะ น่าจะเป็นต้องเล่นสายโล่ให้มันถึกๆแล้วก็เอาฮิวสู้ อือฮึ พอเป็นสถานะ Rex เขา damage ก็จะเพิ่มประมาณเท่าไหร่ เอาดูไม่ทันนะ ดูจากของแล้วเหมือนกำลังจะสูสี แต่ว่าผมน่าจะแพ้เพราะว่ายิ่งอยู่ damage เขาก็จะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ โดนโจมตีไปนิดนึงแถมเลือดลดเพิ่มเองอีกนิดนึง แย่แล้วว่ะ เอาฮิวครับผม แล้วก็ ยิ่งเลือดเยอะ ถ้าไม่ตายก็จะมาไว แล้วก็เอาโล่มา อันนี้ยอมเสียเลือดเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นโล่นะ ทุกครั้งที่มีโล่ มีโอกาสแปะวูดใช่ไหมประมาณนั้น แล้วก็เจ้านี่เดี๋ยวผมน่าจะเอาเจ้า Recovery เลือดนะฮะ ฝั่งนู้นถ้า ulti ของเขาก็คือ stun สองวิ ซึ่งเป็นอะไรที่บัดซบมาก นะก็คือสองวินั้นผมจะทำอะไรไม่ได้เลยนะ ไม่ตายก็กดไม่ได้ อ่ะแต่ระหว่างที่ผมมีไม้ตายอย่างนี้แกก็ตีผมไม่เข้าเช่นกัน ผมน่าจะชนะทุกคน โล่ผมเยอะนะ แน่ถ้าเกิดผมอยู่ในสถานะที่ว่าโดน stun สองวิเมื่อกี้ พอไม้ตายเกจของผมถึงก็ ก็ใช้ไม่ได้นะ อันนี้จะได้การ refresh เมื่อเริ่มต้น Player Rank ที่เหนือกว่าครึ่งหนึ่งจะ เมื่อเริ่มต้นรอบถ้าเกิด Player เลือด Rank ต่ำกว่าครึ่งมีโอกาสที่จะ Recovery หนึ่ง point เออเอามาไหนๆกูก็ต้องลดเลือดตัวกูเองแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เหลือ ยี่สิบสาม ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเอ็ด คือมันลดเรื่อยๆ รอบละสองอยู่แล้ว นะผมจะต้องเล่นสายที่ว่า เน้นถึกพวกนี้นะ เอาโล่มา ไอ้นี่จะได้ ulti แล้วก็ heal ulti แล้วก็ heal heal ผมมีเรื่อยๆอยู่แล้วนะ แต่ว่า เอาเอา ulti แล้วก็ heal มา แล้วก็ถ้าเกิดมี สปิริตผมก็จะมีการ Recovery เอามา แล้วก็เข้าสู่สถานะ Rage ไม่ต้องการครับ เอา เอา Random โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาตัวนี้ เอช พี Charge นะ ฝั่งนู้นเล่น Ranger ครับผม เลเวลสองเท่ากันเลือดก็จะประมาณพอๆกัน แต่ว่าโล่ของผมเยอะมาก พวกโล่พวกนี้เพื่อนๆสามารถเอาพวก debuff wood มาลบได้นะ ซึ่งมันก็ต้องลบให้มันเหนือๆหน่อยนะ ผมถึงจะเลือดลด มาถ้าเกิดถ้าเกิดเลือดผมเหลือต่ำกว่าครึ่งมีโอกาสฮิวทีละหนึ่งใช่ไหมโอเคมา ไหนๆก็เล่นสายนี้แล้ว เหมือนกับจ่ายจ่ายเลือดไปเป็นเงินพวกนี้นะ เลือดลดสองแต่เงินจะเพิ่มทีละประมาณร้อยยี่ ถามว่าเยอะไหมนี่ผมก็ได้มาหกร้อยแล้วนะ สำหรับผมไม่รู้สึกว่าเยอะเลยว่ะ ทุกครั้งที่ใช้ ulti ก็จะได้โล่เพิ่มขึ้นเอามา แล้วก็เอาเป็น สปิริตเลือดเพิ่มขึ้น ทุกครั้งที่ใช้ ulti อืมฮึ ก็จะได้โล่เอาโล่ครับผม ผมอยากได้โล่เยอะๆนะ แล้วก็ผ่านไป It's time to take chance อะไรวะเนี่ยเมื่อกี้มันขึ้นหนึ่งละ คุณพี่คนนี้ที่เล่นสายต้นไม้ก็เล่นสายสปิริตเช่นกัน โอเค ยิ่งสปิริตเขาเยอะเขายิ่งเก่ง แต่ว่าตอนนี้สปิริตเขาไม่มี ฉะนั้นผมน่าจะชนะเขาได้นะ โล่สองสามร้อยคุณยิงผมไม่เข้า ถ้าเกิดไม่มี spirit damage เขาจะไม่ค่อยมีทุกคน ฉะนั้นผมน่าจะชนะเขาได้แบบ easy ผมอยู่อันดับบ๊วยๆของตารางจริงๆผมแพ้น้อยมากเลยนะ แพ้ไปแพ้น่าจะไม่เกินสองครั้งแต่เลือดผมลดเรื่อยๆไงไอเวรเอ้ย ตอนนี้มีคนได้ skill ยังแค่สองดาวโอเคยังไม่กลัวนะ เพราะว่าถ้าเกิดมีคนได้ skill สีทองขึ้นมาค่อยเครียดทุกคนเอา random ครับผม อันนี้ก็เป็นสองแล้วมันคืออะไรวะเนี่ยผมเลือดลดนะ สถานะ Rage ผมไม่ต้องการ ไอ้นี่ถ้าเกิดเอา heal ทุกครั้งที่มีการ heal มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ damage เอามาครับผม ทุกครั้งที่ ulti ก็จะมีการ Recovery เลือด เอาเจ้านี่ดีกว่า อืม แล้วก็เอา Random แล้วก็ตังเหลืออยู่ ห้าสิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวค่อยว่ากัน รอบหน้าผมน่าจะเอา เอช พี Shield พวกนี้นะ เพราะว่าตัวละครผมยิ่งมี โล่เยอะยิ่งเก่ง โอเค เขาเข้าสู่สถานะ Rage แล้วก็โล่พวกนี้สามารถใช้พวก Wood เปิดแผลในการทำให้โล่กลายเป็นศูนย์ได้นะ โอเค ยังชนะอยู่ ถือว่าดีนะ เลือดเหลือ สิบเก้า เราไอ้ที่เลือดลดหนึ่งนี่มันตรงไหนวะเนี่ยผมยังใช้ไอเทมชิ้นที่สองไม่เป็นนะ เดี๋ยวผมจะพยายามสังเกตเลือดเพื่อน ลบไปห้าของผม สิบเก้า นี่น่า น่าจะเหลือ สิบเจ็ด นะฮะ โอเค เหลือ สิบเจ็ด แล้วก็ไอ้ตรงนี้คืออะไรวะเนี่ย เมื่อเริ่มต้นรอบถ้าเกิด player ของคุณ ที่ rank ต่ำกว่า ครึ่งก็จะ Recovery หนึ่ง ไม่เข้าใจนะ เอา Random แล้วก็เอาโล่ครับผม แล้วก็แปะ Wood แล้วก็เปลี่ยน เอช พี เป็นโล่ แล้วก็เอา Shield Smash พอมีโล่ก็จะมี Damage อัดไป ถ้าเกิด if your player life ดูไม่ทัน แรงที่ต่ำกว่าพวกนี้แน่เลยก็จะทำ damage ใส่พวกนี้หนึ่งพวกนี้ป่ะ โล่ผมเยอะแล้วก็ยิ่งทุกครั้งที่ผมมีโล่ผมก็จะมี Shield Smash ก็คือ damage จากโล่นั่นเองนะ เขาเหมือนจะเลือดไม่ลดแต่จริงๆแล้วลดครับผมลดเยอะด้วยเนี่ยโล่ผมเป็นพันเลยเห็นป่ะ Easy ผมชนะแน่นอนทุกคนผมมี damage นะและที่สำคัญผมมีฮิวด้วยครับผมโล่ผม สองพัน แล้วเห็นปะ เรียบร้อย easy นะเลือดไม่ลดเลยว่ะ อัศวินโต๊ะกลมนะ ไอ้นี่เอา ถ้าเกิดเลือดยิ่งเยอะก็จะสามารถมี damage เพิ่มขึ้นเอามา แล้วก็เอา ultimate เพิ่มขึ้น ไอ้นี่ dodge ผมไม่เอานะเอา random แล้วก็เอา ทุกๆสามร้อยเลือดก็จะ energy เพิ่มขึ้นไวขึ้นโอเค เมื่อเริ่มรอบถ้าเกิด your player life rank is in lower half มีโอกาส heal โอเคเข้าใจละถ้าเกิดผมอยู่ต่ำกว่า พวกอันดับครึ่งหนึ่งตรงนี้มีโอกาส heal หนึ่งไอ้ห่านเอ้ย เลือดเหลือสิบหกโอเคและตอนนี้ผมอยู่อันดับห้า อ่ะมันก็จะมีโอกาส heal หนึ่งแต่จริงๆแล้วเลือดผมจะลดไปเรื่อยๆนะ อ่ารู้สึกเหนื่อยใจนะ อ่ะฮิวสู้ไอ้หนูผมน่าจะชนะทุกคน โล่ผมขึ้นน้อยก็จริงแต่ ผมฮิวด้วยไงผมไม่ได้โล่อย่างเดียวถูกป่ะ ผมชนะแน่นอนนะ เรียบร้อยครับผม จริงๆรอบนี้กูแทบไม่แพ้ใครเลยแต่เลือดกูลดเรื่อยๆนะรอบนี้รอบที่เก้านั่นหมายถึงเลือดผมลดไปประมาณ อันนี้ป้องกันการเสียเลือดสี่รอบ จริงๆมันดี เอามานะอย่างน้อยๆก็การันตีว่าเลือดผมจะไม่ลดสักสี่รอบโดยประมาณ น่าจะได้ save เลือดสักแปด แล้วถ้าเกิดบังเอิญไปแพ้อีกก็ยิ่งจะดีขึ้นอีกเอา random ครับผม ถ้ามีสปิริตอยู่จะมี damage มาเรื่อยๆเอามา ทุกครั้งที่โจมตีมีโอกาสที่จะ Recovery สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ได้รับการ Recovery จะมีโล่เอา Damage มา แล้วก็เอา Random ครับผม แล้วก็เอา เอช พี Charge ถ้าไม่ตายก็จะมาไวขึ้น โอเคประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมยังอยู่อันดับท้ายตารางผมมีโอกาสฮิวเลือดนะ โอเคนี่ก็คือได้เลือดเพิ่มมาสามจริงๆผมน่าจะเหลือเลือดแค่ประมาณสิบเอ็ดนะ ไอเทมชิ้นนี้ต่อไปกูไม่หยิบแล้วไอ้วิน ได้เงินมาเยอะก็จริงแต่เสียเลือดไปนี่ไม่ไหวว่ะมันจะต้องมา combo กับพวกไอเทมที่เป็นฮิวเลือดมาเรื่อยๆด้วยนะ รอบนี้ผมก็ป้องกันการพ่ายแพ้จากเลือดไปประมาณสี่รอบน่าจะสู้ได้ตรงนี้ผมชนะแน่นอนทุกคน โล่ผมเยอะเห็นปะ โล่หลักพันฮิวฮิวประมาณครึ่งพันนะ โอ้ฝั่งนู้น ก็ฮิวสู้เรื่อยๆนะ อันติมาเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกผมกำลังจะแพ้แต่จริงๆผมน่าจะชนะ โล่มาครับผม ไอ้มิงไอ้เฮียม โดนฟาดไปเท่าไหร่เนี่ยโดนฟาดไปสามบวกกับอีกสองแต่ผมเลือดไม่ลดสี่รอบเว้ยเออโอเคแล้วก็ได้ฮิวมาเพิ่มอีกหนึ่งกูด เหลืออีกสามรอบ random ครับผม random ทุกครั้งที่ heal ก็จะแปะ wood จริงๆมันดี เอามา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขโมย เอช พี อืม มันก็ดี แล้วก็ทุกครั้งที่ ulti ก็จะมีโอกาสได้โล่ อืม ไอ้นี่ได้เงินมาพันสองแล้ว แต่ว่าเลือดของผมก็เสียไปยี่สิบหน่วย เลือดเหลือสิบสาม โอเค อ่ะ ค่อยๆฮิวขึ้นมา ไอ้น้อง คุณพี่สตันสองวินะฮะ ก็รอบนี้มากับวูดเยอะ ฉะนั้นโล่ผมจะค่อนข้างไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่จริงๆแล้วมันยังพอไหวนะ อันตรงอันติของผมมันจะทำให้ได้โล่มาประมาณเกือบๆสามร้อยนะ แล้วก็ป้องกันการเสียเลือดรอบที่สอง เลือดผมเหลือสิบสามใช่ป่ะ ก็มีโอกาสฮิวหนึ่ง ไม่ฮิว ไอเวนเอ้ย การป้องกันการเสียเลือดไอเนี่ย มันจะมาเฉพาะการโดนโจมตี เอาแล้วว่ะ เอาแล้วว่ะ แรนดอมครับผม แล้วก็เอา เอช พี กับ Rex จะได้มีเลือดเพิ่มขึ้นมา แล้วก็เอา เอช พี เป็น Damage แล้วก็ทุกครั้งที่ได้โล่มีโอกาสที่จะโจมตีแรงขึ้น แล้วก็ เอช พี Shield เอามา ตรงนี้จะเป็น Spirit Damage จริงๆมันดีนะ ตอนนี้ผมก็ยังรองบ๊วยตาราง โอเค ฮิวหน่อยสิ ไอวีน จริงๆผมแทบไม่แพ้เลย เยี่ยมเลือดลดจากไอ Relic ที่ผมเอาชิ้นแรกนะ จะลดไปทีละสองเลือด โอเค ดูจากของแล้วผมน่าจะชนะนะ เออ ตีมาเลยน้อง ตีไม่เข้าโล่พี่อยู่แล้ว โล่พี่มันหนานะ ผมฮิวเยอะ และที่สำคัญโล่มาพันสามพันสี่แล้วเนี่ย แต่ผมจะแพ้จากไอ้ที่ลดเลือดทีละสองนี่แหละ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเลือดเหลือสองแล้วมันยังจะเอาอีกเปล่า นั่นหมายถึงผมยืนได้อีกแค่ไม่เกินหกเกมพวกนี้นะ โอเค แตกไปแล้วหนึ่งคน เอา damage มา แล้วก็ทุกครั้งที่สปิริตแตก เอาไงดีวะเนี่ย เอา damage จะไปทำ damage ใส่อีกฝั่งหนึ่งด้วย เอา damage มา มาตอนนี้กูเดินหน้าหา damage รัวๆแล้วก็แล้วกันนะ ไอ้นี่จะยอมลดเลือดเพื่อที่จะติด wood จริงๆมันดี เอามา ไอ้นี่จะเอา damage จากการ heal เป็น damage เอามา เอา damage จากการ heal เป็น damage เอามา Shield Smash เอามา แม่งเอ้ย ไปให้สุด เลือดไม่ควรที่จะขนาดนี้เลย ไอ้บ้าเอ้ย เอช พี ของผมตอนนี้เหลือ สิบเอ็ด ตรงนี้ผมชนะแน่นอนนะ เขาตีผมไม่เข้าล้านเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ใครมี skill สีทองมั่งหรือยังเนี่ย ยังไม่มีนะ คนนี้ก็สาย heal ผมไปเลือกตัดเขามาประมาณนึงถือว่าดีนะ ผมเป็นสายโล่ โอเค อัศวินโต๊ะกลมที่ฮิวสู้ นะ ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้คือฮิวสู้นะ เลือดผมเหลือ สิบเอ็ด เริ่มต้นก็จะเหลือ เก้า แล้วก็บวกหนึ่งเป็น สิบ ไอ้เหี้ยเอ้ย เป็นอะไรที่แย่มากๆ Ultimate Shield ตรงนี้ แล้วก็สาย Dodge พวกนี้ผมคงจะไม่เอานะฮะ แล้วก็เก็บเงินเพื่อที่จะเอาดอกเบี้ย ไอ้นี่คือต่อให้ผมแพ้ สาม รอบก็ยังไม่มีปัญหานะทุกคน เพราะว่าผมยังมีโอกาสป้องกันอีก สาม ครั้ง แต่ผมเหลือเวลาเล่นอีกประมาณ ห้า เกมนะ มันไม่มีการบอกด้วยว่า ถ้าเลือดเหลือแค่สองแล้วมันจะไม่ มันจะหยุดนับไอ้เวนเอ้ย กูจะแตกกับ relic ที่กูเลือกนะฮะ แล้วได้เงินมาเพิ่มเท่าไหร่ พันห้า มันก็เหมือนจะเยอะ แต่จริงๆความเสี่ยงที่ผมเจอนี่แม่งเอ้ย รู้สึกไม่คุ้มยังไงก็ไม่รู้นะ โอเค รอบนี้ผมกำลังจะแตก ซึ่งแตกก็ไม่กลัว ยังไงผมก็ยังมีป้องกันเลือดอยู่แล้ว ผมน่าจะไม่รอดครับผม ค่อนข้างที่จะขาดกันเยอะนะฮะ คุณพี่คนนี้อยู่สายตรงนี้จะเป็นสายสปิริตที่จะเป็นรูปแบบ double spirit ผมเหลือเลือดสิบ มันก็จะฮิวมาหนึ่ง แต่มันก็จะลดไปอีกหนึ่ง เอาแล้วว่ะ เอา random แล้วก็เอา spirit max เลือด เอาโล่ด้วย เอา อยากผม ผมอยากได้โล่ แล้วก็เอา max เอช พี มาตรงนี้ แล้วก็ทุกครั้งที่ปล่อย ulti ก็จะมีโอกาสแปะ stun ใส่อีกฝั่งหนึ่ง เอาโล่ครับผม อืม เอาเจ้านี่ แล้วก็แปะวูด อืม จริงๆมันดี แต่ว่าเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน ผมเอาเก็บเอาดอกเบี้ยก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ รอเงิน โอเค เลือดเหลืออยู่เก้า ผมยังได้อีกประมาณห้ารอบโดยประมาณพวกนี้ โอเค ดูจากคุณพี่คนนี้เมื่อกี้ผมชนะเขาใช่ไหม รอบนี้ผมก็คิดว่าน่าจะชนะหรือเปล่า โล่ของผม สองสามร้อย โอเค ฮิวสู้หน่อยเอมิง โล่ผม สองพัน กว่า damage ผมทำได้เยอะกว่านะฮะ เพียงแต่ว่าเหมือนกับว่าผมน่าจะแพ้เขานะ อ๋อจำได้ละ รอบที่แล้วผมแพ้เขานี่หว่า เลือดเขาไม่ค่อยลดเขาฮิวสูงใช่ป่ะเนี่ย โอ้โห ฮิวเป็นหมื่น ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่น่าจะรอด คนนี้น่าจะสายฮิวนะฮะ เป็นสาย ulti เป็นสาย ulti เอาติดวูด แล้วก็เอา Recovery แล้วก็เอาเพิ่ม เอช พี แล้วก็ทุกครั้งที่ได้โล่ก็จะเอาทุกครั้งที่ฮิวมีโอกาสได้โล่ โอเค แค่นี้ เลือดเหลืออยู่เจ็ด ผมมีโอกาสป้องกันการสูญเสียเลือดอีกประมาณหนึ่ง จริงๆผมน่าจะแพ้ไปแล้วนะ เพราะว่านี่ผมป้องกันได้ สิบสาม หน่วยละ แล้วก็รอบหน้าจะลดไปอีกสอง แล้วก็จะฮิวเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง ห้าเป็นหก น่าจะอีกไม่เกินสามรอบแล้ว ถ้าเกิดผมยังไม่ชนะเลยนะ โอเค เจอคุณพี่คนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะสู้ได้นะ คนเดียวกันเปล่าว่าไก่ที่แพ้ผม โอเค เรียบร้อยชนะครับผม so good ถ้าเกิดชนะผมก็จะลดสองเหลือห้า แล้วก็มีโอกาสเพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นหก ไม่เพิ่มไอ้วีนี่ random แล้วก็เอา ถ้าไม่ตายมาไวขึ้น แล้วก็ random อืมฮึ ผมตอนนี้อยู่อันดับห้าของตารางมีโอกาสฮิวขึ้นนิดนึงนะ อันนี้เสียเลือด เสียเลือดไปประมาณ สามสิบสอง หน่วยละ ก็คือ สิบหก รอบนั่นเอง กูแตกไปสองรอบแล้วมั้งเนี่ย ไอ้วีนี่ อ่าฮะ พวกนี้เดี๋ยวค่อยเอารอบหน้าเอาดอกเบี้ยก่อน เอาดีกว่า จะได้เลือดนิดนึงนะ แล้วก็คุณพี่คนนี้อันดับหนึ่งของตารางที่มีสปิริตสีทองผมน่าจะไม่รอดนะ ทำไมผมกำลังดูเหมือนกับว่าจะสู้ได้ แต่ก็แค่คำว่าดูเหมือนจะเท่านั้นทุกคนน่าจะไม่รอดนะ โล่ผมมา สามพัน กว่าก็จริง นะ แต่สปิริตแกรับ damage ได้ สองพันสองร้อย ไม่รอดนะ อันนี้ก็คือขโมยเลือดมา แล้วก็เอา random ครับผม เอาเพิ่ม ตอนนี้ผมไม่มีการเสียเลือดแล้ว แล้วถ้าเกิดผมโดนโจมตีทีนึงผมก็จะแพ้ ฉะนั้นผมจะใส่สุดเลยก็แล้วกันนะฮะ เอาแปะวูด แล้วก็แปะวูดตอนฮิว ไอ้เหี้ยมตังไม่พอ ไอ้นี่คือทำให้ผมมีอีกหนึ่งชีวิต ตังไม่พอ แล้วเพื่อนๆก็น่าจะมี skill สีทองกันเกือบทุกคนแล้วด้วยนะ ฮ่า น่าจะไม่รอด ต่อให้รอดเลือดผมก็จะลดไปอีกสอง มา มาดูกันว่าใครจะชนะนะ คุณพี่คนนี้ผมชนะตลอดแต่รอบนี้ไม่แน่แล้วสิ โอเค ผมน่าจะชนะ เลือดเขาไม่ลดเลยไง อ๋อ เลือดผมยังไม่ลดเลยเนี่ย เริ่มจะลดแล้ว แต่ว่าเขาลดไหลเป็นน้ำ โอเค ผมชนะครับผม แต่ว่านั่นก็ยังไม่เปลี่ยนความจริงที่ว่าเดี๋ยวเลือดผมจะลดอีกประมาณสองหน่วยอยู่ดีนะฮะ โอเค ผมชนะเขาแล้วรอบนี้ ตอนนี้ทั้งบอร์ดเหลือประมาณ สี่ห้า คนนะฮะ เอาชุบชีวิตขึ้นมาหนึ่ง แล้วก็เอา random ครับผม แล้วก็เอาเลือดของสปิริต แล้วก็เอา Max เอช พี มาเป็น Damage อืม อ่ะ โอเค ได้แค่นี้ ผมแพ้ใครผมก็แตกเลยนะ แต่ว่าผมได้ skill การฟื้นคืนชีพมาแล้วหนึ่งชุด หลังจากที่แตกครั้งแรกก็จะชุบชีวิตเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีการ Recovery เลือด เอช พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบ debuff ทั้งหมด พอฟื้นคืนชีพปุ๊บก็แจกโล่ให้ตัวเองหน่อย ตอนนี้เลเวลของผม สิบหก น่าจะสูงที่สุดในบอร์ดนะฮะ โอเค คุณพี่พริกไทย เลือดผม สามพันสามร้อย ผมก็จะทำ damage ทีละประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ใส่เขาเรื่อยๆนะฮะ Good แต่ แต่เลือดผมกำลังจะหมดแล้ว รอบนี้จะลดไปอีกสอง เหลือสอง โอเค คือตามกลศาสตร์ผมต้องแพ้ไปแล้วนะ Random ฉะนั้นเดี๋ยวผมขอใส่ให้สุดเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมกำลังจะแตกแล้วล่ะทุกคน Random ครับผม ไม่มี ไม่มีเงิน โอเค เลือดเหลือสอง แล้วก็เจอใครก็ไม่ชนะด้วยนอกจากว่าผมจะชนะแล้วก็เลือดลดสอง แล้วก็เพิ่มหนึ่ง ผมอาจจะอยู่รอดได้นะ แตกเพราะไอ้ของพวกนี้ไอ้เหี้ยมือรอบหน้าจะไม่เลือกแล้วล่ะ แต่ว่ารอบนี้บอกไว้เลยผมขออนุมานว่าผมชนะแล้วละกันนะ เพราะว่าผมแม่งแพ้น้อยมากๆนะ อ่ะ มาดูกัน รอบนี้ โอ้ เจอคนนี้ไม่เคยชนะเลยนะ แต่ว่าของของผมก็มีสองชีวิตนะ ผมก็คิดว่าผมน่าจะสู้เขาได้นะ แต่ต่อให้ผมสู้ได้ เลือดผมก็น่าจะไม่พอแล้วล่ะ ผมกำลังจะขึ้นชีวิตที่สอง ไม่ทัน โอเค ได้อันดับสี่นะ แต่ผมบอกไว้เลยว่ารอบนี้ผมชนะนะ ต่อให้ผม ผมเลือกของผิดแค่นั้นเองทุกคน แล้วถามว่ารอบนี้ใครจะชนะ ผมคิดว่าคุณพี่คนนี้แหละน่าจะชนะ นี่คุณพี่คนนี้เดี๋ยวมาดูกันรอบหนึ่งนะ รอบนี้ผมขออนุมานว่าอัศวินโต๊ะกลมสายฮิวของผมชนะนะ เพราะว่าจริงๆเลือดผมจะเหลือมากกว่านี้อีกเยอะมากเลย ถ้าเกิดไม่ ไม่เลือกไอเทมชิ้นนั้น เพราะว่าเงินที่ได้มามันไม่คุ้มนะ ของก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นี่ผมคิดว่าคนนี้น่าจะชนะ เพราะว่า damage เขาสูง อ่ะ มาดูรอบนี้เดี๋ยวก็รู้แล้วนะ ถ้าเกิดฝั่งนี้ชนะก็คือน่าจะชนะทั้งตาราง เขาเลือดน้อยแต่ damage เขาสูง ไอ้เหี้ยเมย โอเค คนนี้น่าจะชนะแล้วล่ะทุกคน อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่รับชม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า บ๊ายบาย วู้ฮู้รอบนี้ผมน่าจะตั้งชื่อว่าอัศวินโต๊ะกลมสายฮิวนะ